กอบจ.ก็ออกมาเรียบร้อยนะคะพรรคประชาชนชนะ1ที่คือที่จังหวัดลำพูน 5 โมงวันเลือกตั้งแล้วก็ไปลุ้นคะแนนกันที่พรรคนะคะมีสสหลายคนที่ไปช่วยหาเสียงมาทั่วประเทศเนี่ยก็ไปนั่งลุ้นกันที่พรรคแล้วก็มีพี่เท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคมีคุณธนาธรประธานคณะก้าวหน้ามีคุณช่อมีพี่ต่อมเนาะที่ไปช่วยกันหาเสียงทั้งหลายก็มาอยู่กันที่พรรคแล้วในระหว่างที่คะแนนมันเริ่มออกเนี่ยมันก็มีหลากหลายอารมณ์เนาะคือมีตั้งแต่แบบโอ้ตอนที่เรานำเราได้ลุ้นหลายที่แล้วก็ตอนที่เราตามจนผลสุดท้ายเนี่ยก็เป็นที่แน่ชัดสักประมาณ 3 ทุ่มเนาะว่าเราได้1ที่ก็คือที่ลำพูนในขณะที่บางคนกำลังเซ็งกำลังเศร้ากำลังเสียใจว่าเฮ้ยทำไมเราได้ที่เดียวหลายๆคนก็รู้สึกว่ามันเป็นชัยชนะของเรานะที่ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จหนึ่งทั้งสื่อหลายๆสำนักทุกๆแพลตฟอร์มพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็กูรูการเมืองทั้งหลายก็ออกมาวิเคราะห์กันใหญ่เลยว่าทำไมถึงเป็นที่ลำพูนนู่นนี่นั่นแล้วนะที่ทุกสื่อนะคะกำลังมารุมมาตุ้มกันในทุกๆแพลตฟอร์มวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์สังเคราะห์อะไรกันใหญ่เลยสองคนนี้ก็สะกิดกันนะคะแล้วก็ไปนั่งที่มุมห้องพี่เอกกับพี่เท้งแล้วก็คุยกันว่า นโยบายแรกที่อยากจะทำที่ลำพูนคืออะไรแล้วก็นโยบายทั้งหมดที่หาเสียงเอาไว้อะเรียงลำดับว่าอันไหนทำก่อนทำหลังในพื้นที่ไหนด้วยงบประมาณเท่าไหร่ ในช่วงเวลาที่งบประมาณจะต้องเข้าข้อบัญญัติ เราจะทำอะไรกับงบประมาณตรงนั้นเราก็อยู่ตรงนั้นแล้วยอมรับว่าเป็นคนหนึ่งที่แอบเซ็งพอสมควรแต่พอเห็นสองคนนี้เขาเริ่มลงมือทำงาน ลงมือวางแผนว่าจะให้นายกเฮงทำอะไรนโยบายไหนด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่เราก็แบบ โอเคทุกคนไปทำงานค่ะ
นะครับเพื่อนำไปสู่การจัดทำงบประมาณปี 69 ที่โดยไทม์ไลน์ปกติเนี่ยจะมีการปรับปรุงแล้วก็เริ่มนำเสนองบประมาณปีถัดไปในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับที่ทีมนายกจะต้องจัดเตรียมจัดทำข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีในปีถัดไปนะครับช่วงที่พวกเรานะครับจะลงไปยังพื้นที่นะครับเพื่อเอานโยบายต่างๆที่เราได้หาเสียงไว้นะครับลงไปสอบถามพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับว่าจุดไหนที่มีความจำเป็นเร่งด่วนมากน้อยกว่ากัน
เมื่อกี้เนี่ยคือคลิปแถลงผลการเลือกตั้งแล้วก็บอกว่าเราจะทำอะไรที่ลำพูนบ้างมีการพูดถึงเรื่องงบประมาณซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากนะทุกคนการที่เราจะทำตามนโยบายได้สำเร็จอะคือเราต้องรู้ว่าเราจะต้องทำนโยบายไหนด้วยงบประมาณเท่าไหร่หรือบางอันจะต้องเป็นการแก้กฎระเบียบต่างๆแล้วก็นี่ค่ะ แตนแตนนะคะอันนี้เป็นโพสต์ของพี่หนูหลิ่ง ทีมงานนายกอบจ.คนใหม่แกะกล่องในจังหวัดภาคเหนือแห่งหนึ่งติดต่อมาขอให้ผมช่วยสนับสนุนออกแบบทีมดับไฟของอบจ.ให้ทายว่า เป็นนะคะนายกอบจ.จากพรรคไหนที่เริ่มทำงานทันทีคือจริงๆมันมีหลายจังหวัดเนาะที่ มีปัญหาเรื่องฝุ่นมีปัญหาเรื่องไฟป่าต่างๆนะคะแต่ว่านี่เราก็เป็นที่แรกนะคะที่ติดต่อภาคประชาสังคมที่มีองค์ความรู้ในเรื่องของการทำงานเรื่องไฟป่าไป
อย่างที่บอกเราเห็นเลยชัดว่าเลยว่ากลุ่มหมู่บ้านเนี้ย
ใช่
ไกลจากโรงพยาบาลมาก
อ่า
นะครับนี่คือกลุ่มหมู่บ้านนี้
ใช่แล้วก็ตรงนี้
ตรงนี้แล้วก็อาจจะมีแก่งนี้แก่ง
อ่า
กลุ่มนี้กลุ่มหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็นพื้นที่ที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเริ่มพัฒนาก่อน
อ่า อืม
นะครับจังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดที่อบจไม่ได้มีงบเยอะมากนักนะครับน่าจะประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสัก400 ล้าน
น้อยมาก
นะครับดังนั้นมันไม่สามารถทำทุกที่พร้อมกันได้จำเป็นต้องจัด
อืม
priority
อ่ะ
สิ่งที่จะทำเพิ่มเนี่ยก็คือตอนนี้นี่คือจุดที่เห็นอยู่ตรงนี้
น้ำ
คือจุดน้ำท่วมซ้ำซากซึ่งอยู่บริเวณ
ที่เป็นน้ำจากเชียงใหม่เป็นหลัก
ริมฝั่งน้ำ
อืม
อยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำนะครับก็จะมีพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ต้องไปดูว่า
อืม อืม
เราสามารถทำ ไม่ว่าจะเป็นระบบท่อหรือว่าระบบเขื่อนเพื่อกันน้ำ ที่จะทำให้ประชาชนเดือดร้อนได้หรือเปล่า
คุณจะไปแก้เรื่องน้ำท่วมซ้ำซาก
ตอนนี้ ใช่แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังเอาลงอยู่วันนี้ก็คือพื้นที่น้ำแรงซ้ำซาก
อืม น้ำแรงซ้ำซาก
มันมีท่วมซ้ำซากกับแรง
ประกาศผลเลือกตั้งไป1วันก็เริ่มมีคนออกมาทวงแล้วนะคะว่าน้ำประปาที่ลำพูนจะดื่มได้กี่โมงดีใจที่ประชาชนหลายๆคนตอนนี้เริ่มมาสนใจการเลือกตั้งท้องถิ่นเนาะเพราะว่าการที่ประเทศเราจะดีได้อะการเมืองภาพใหญ่อะมันจะต้องดีแล้วการเมืองท้องถิ่นมันก็ดีด้วยมันจะได้เป็นประเทศไทยที่ก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างเต็มศักยภาพเต็มกำลังเราอยากให้ทุกคนลองกลับไปดูนายกอบจ.จังหวัดตัวเองว่าเขาจะทำอะไรกับงบประมาณที่เขามีบ้างเพราะอย่างที่ลำพูนเนี่ยงบประมาณแค่ปีละ400ล้านบาทแต่ว่าในจังหวัดใหญ่ๆยกตัวอย่างเช่นชลบุรีเนี่ยงบประมาณปีละ 4,000 ล้านทุกคนระยองงบประมาณปีละ 3,000 ล้านเชียงใหม่เนี่ยปีละประมาณ 1,800 ล้านภูเก็ตปีละประมาณเกือบเกือบพันล้านตัวเลขเงินที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ได้หล่นลงมาจากฟ้านะคะเป็นภาษีจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งนั้นสิ่งที่ไอคิดว่าน่าเสียดายมากที่สุดเนาะคือบางจังหวัดเนี่ยงบประมาณเยอะมากๆแต่ นายกอบจ.ชนะมาโดยที่ไม่มีนโยบายไม่บอกอะไรเลยด้วยซ้ำว่าจะเอาเงินจำนวนนั้นมาบริหารจัดการยังไงให้